เอ้านี่อย่างนี้ โอ้ต้มหูเหลืองกับเอถึงวันนี้ ต้องให้ได้ขึ้นเสียงแหละ ฮะ มีปัญหายังเหรอ เออ เนี่ยพอละ มาแย่งหน้าที่คนอื่นเนี่ยอย่าง เออทำอาหารนาทีไอ้ พุ่นตัวเขาไปนอนเลย เปิดพัดลมเปิดแอร์นอนปุ่น เปิดดูเฟซบุ๊กเอฟเสื้อผ้าปุ่น นี่มันเจหน้าที่ตัว เนี่ยพอละ มันเป็นหน้าที่ไอ้นะ อินเตอร์มันต้องมาขอร้องเลย มันต้องขอร้องป้าป้าเลย ป้าป้าโมโหแล้ว มาม่าแย่งหน้าที่ป้าป้า เข้าใจไหมลูก ไม่ได้นะเนี่ย ถ้วยไอ้ก็ต้องล่างเนี่ย ปุ่นตัวเขาปุ่น เปิดแอร์เลยนอนเลย ดูหนังเอฟเสื้อผ้าน่ะหน้าที่ตัวปุ่นน่ะ เดี๋ยวเล็บเสียนะ ทาเล็บมาใหม่หน่อย <laughs> เออโอ้โห
มือล่ำหมดแล้ว
เออ